ความลับของสามีฉันเริ่มต้นในคืนที่ฝนตกหนักจนน่าสะพรึงกลัว ฉันยืนมองหน้าต่างบ้านเก่าที่พ่อแม่สามีทิ้งไว้ให้ ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อนเหมือนมีคนวิ่งหนีอะไรบางอย่าง กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นไม้ผุจากพื้นบ้านลอยมาเตะจมูก ที่นี่คือเมืองเล็กๆติดชายฝั่งที่คลื่นทะเลซัดดังสนั่น ฉันชื่อนิดภรรยาของต้นผู้ชายที่ทุกคนบอกว่าใจดีเกินไป แต่คืนนี้ฉันรู้สึกแปลกๆเหมือนมีเงาดำซ่อนอยู่ในบ้าน พ่อแม่ของต้นยึดทุกอย่างไปหลังจากเขาเสียชีวิตกระทันหัน เงินบ้านรถยนต์หายไปหมดราวกับฉันไม่เคยเป็นอะไร ฉันเหลือแค่เสื้อผ้าเก่าๆกับความสงสัยที่กัดกินใจ ทุกคนในเมืองนี้รู้ว่าพ่อแม่ต้นโลภมากแค่ไหน แต่ไม่มีใครกล้าพูดเพราะพวกเขามีอำนาจเงียบๆ ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ที่ขาโยกไปมาเอง เสียงไม้ลั่นดังก้องในห้องที่เงียบจนน่าขนลุก ฉันหยิบจดหมายเก่าที่พบในลิ้นชักของต้น มันซ่อนอยู่ใต้กองกระดาษเหมือนเขาไม่อยากให้ใครเห็น ข้อความในนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆของเขา นิดถ้าผมไม่อยู่อย่าเชื่อพ่อแม่ผมเลย หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก นี่คืออะไรกันเขารู้ตัวว่าเขาจะตายเหรอ ฉันมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นเงาต้นไม้ไว้เหมือนคนยืนมอง ฝนยังตกไม่หยุดเหมือนพยายามกลบอะไรบางอย่าง สองเดือนก่อนต้นตายเขาบอกฉันว่าเขาจะไปหาหมอ เขาดูซีดเซียวเหงื่อออกเยอะผิดปกติตอนกลางคืน ฉันถามว่าเป็นอะไรเขายิ้มแล้วบอกว่าแค่เหนื่อย ตอนนั้นฉันเชื่อเขาเพราะฉันรักเขามากเกินไป แต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัยว่าเขาปิดบังอะไร พ่อของต้นเดินมาที่บ้านวันรุ่งขึ้นหลังงานศพ หน้าเขาดูเย็นชาเหมือนงูที่รอฉกเหยื่อ นิดลูกไม่มีสิทธิ์ในอะไรทั้งนั้นนะเขาพูด แม่ของต้นยิ้มมุมปากเหมือนชนะอะไรบางอย่าง ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ท้องด้วยมีดเย็นๆ พวกเขายึดโฉนดบ้านไปต่อหน้าต่อตา ฉันพยายามเถียงแต่ไม่มีหลักฐานอะไรเลย ต้นไม่เคยบอกฉันเรื่องทรัพย์สินหรือเงินเก็บ ฉันรู้สึกโง่ที่เชื่อใจเขามาตลอดเจ็ดปี คืนนี้ฉันนั่งอ่านจดหมายนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ลายมือของต้นดูเหมือนเขียนด้วยความกลัว ถ้าผมตายให้ไปหาพี่ชายผมที่กรุงเทพ พี่ชายของต้นเหรอเขาไม่เคยพูดถึงคนนี้เลย ฉันนึกถึงหน้าแม่สามีที่ยิ้มแปลกๆตอนงานศพ เธอพูดว่าต้นจากไปอย่างสงบไม่ต้องห่วง แต่ตอนนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเขาสงบจริงหรือไม่ ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากชั้นบนของบ้าน หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะมันดังชัดเจนมาก ฉันคว้าไฟฉายเก่าที่แบตใกล้หมดแล้วเดินขึ้นไป บันไดไม้ลั่นทุกก้าวเหมือนร้องไห้ให้ฉันหยุด กลิ่นคาวๆลอยมาจากห้องนอนเก่าของต้น ฉันเปิดประตูช้าๆเห็นแค่ความมืดกับฝุ่นหนา แต่ฉันรู้สึกว่ามีคนอยู่ในนั้นแน่นอน ฉันฉายไฟไปรอบห้องหัวใจเต้นดังจนหูอื้อ แสงไฟส่องไปเจอกล่องไม้เล็กๆใต้เตียง มันปิดสนิทมีรอยขีดข่วนเหมือนถูกเปิดบ่อยๆ ฉันคุกเข่าลงดึงกล่องออกมาด้วยมือสั่น ฝุ่นลอยฟุ้งจนฉันไอแทบขาดใจ ข้างในมีสมุดบันทึกเล่มบางกับกุญแจเก่า ฉันเปิดสมุดนั้นด้วยความระวังกลัวมันฉีก หน้าแรกเขียนว่าผมขอโทษนิดผมทำเพื่อคุณ ฉันอ่านต่อไปหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกวินาที พ่อแม่ผมวางแผนมานานแล้วผมรู้ช้าไป เขารู้หรือว่าร้ายกำลังจะเกิดขึ้นกับเขา ฉันได้ยินเสียงดังโครมจากชั้นล่างกระทันหัน ไฟฉายหล่นจากมือกลิ้งไปชนขาเตียง ฉันตัวแข็งทื่อไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว มีคนอยู่ในบ้านนี้กับฉันแน่นอน ฉันหยิบสมุดกับกุญแจยัดใส่กระเป๋าเสื้อ เสียงฝีเท้าดังใกล้ขึ้นเหมือนเดินขึ้นบันได ฉันมองหาที่ซ่อนแต่ห้องนี้ว่างเปล่า ประตูห้องเปิดออกช้าๆพร้อมเสียงลมพัด เงาดำยืนอยู่ตรงนั้นมองฉันด้วยตาเย็นชา ฉันกรีดร้องจนคอแหบแต่ไม่มีใครได้ยิน ฝนยังตกหนักเหมือนซ่อนความลับมืดดำ ฉันรู้แล้วว่าต้นไม่ได้ตายธรรมดาแน่นอน นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่แท้จริง พ่อแม่สามีฉันซ่อนอะไรไว้จากฉันกันแน่ ฉันต้องหนีไปหาพี่ชายของต้นให้ได้ แต่ตอนนี้เงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้แล้ว ฉันรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆที่ต้นคอ หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา นี่คือคืนที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันยืนตัวแข็งทื่อในห้องนอนเก่าที่มืดสนิท เงาดำนั้นเดินเข้ามาใกล้จนลมหายใจร้อนเผาแต่หน้า ฝนยังตกหนักซัดหน้าต่างเหมือนร้องไห้แทนฉัน กลิ่นคาวจากชั้นล่างลอยขึ้นมาผสมกลิ่นฝุ่น ฉันกำสมุดบันทึกของต้นแน่นจนนิ้วชา เงาดำหยุดก้าวมองฉันด้วยตาที่สะท้อนแสงไฟฉาย นิดอย่าขยับเสียงนั้นทุ้มต่ำจนน่าขนลุก ฉันรู้สึกขาเริ่มสั่นเหมือนจะทรุดลงพื้น นี่ไม่ใช่พ่อหรือแม่ของต้นแน่นอน ฉันกลั้นหายใจถอยหลังจนหลังชนขอบเตียง เขาเดินเข้ามาอีกก้าวเผยหน้าใต้แสงสลัว ผู้ชายแปลกหน้าที่มีรอยแผลเป็นยาวที่คาง ผมชื่อเอกเป็นพี่ชายของต้นเขาพูด หัวใจฉันเต้นโครมครามจนเจ็บหน้าอก พี่ชายของต้นเหรือทำไมฉันไม่เคยรู้ ฉันมองหน้าเขาสงสัยว่าโกหกหรือเปล่า เขายิ้มมุมปากเหมือนรู้ว่าฉันคิดอะไร ต้นบอกให้ผมมาหาคุณถ้าเขาตาย ฉันนิ่งไปชั่วขณะคำพูดนั้นหนักอึ้ง ฝนหยุดตกกระทันหันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจ ฉันถามว่าเขารู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับต้น เอกนั่งลงบนเก้าอี้เก่ามองฉันนิ่งๆ ต้นไม่ได้ตายธรรมดาคุณรู้แล้วใช่ไหม ฉันพยักหน้ามือยังกำสมุดแน่นอยู่ เขาชี้ไปที่สมุดบอกว่าให้อ่านต่อ ฉันเปิดหน้าถัดไปด้วยนิ้วที่เย็นเฉียบ พ่อแม่ผมใส่ยาพิษในอาหารผมทุกวัน ฉันอ่านประโยคนั้นแล้วรู้สึกคลื่นไส้ทันที ต้นรู้เรื่องนี้หรือเขาถูกฆ่าจริงๆ กลิ่นคาวจากชั้นล่างเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ ฉันมองหน้าเอกถามว่าเขามาทำไม ผมมาช่วยคุณตามคำขอของต้น แต่สายตาเขาเย็นชาจนฉันไม่ไว้ใจ ฉันถอยไปยืนใกล้ประตูเตรียมหนีถ้าจำเป็น เอกลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไป พ่อแม่ของต้นรู้ว่าคุณเริ่มสงสัยแล้ว ฉันรู้สึกหนาวไปทั้งตัวเหมือนตกนรก พวกเขาจะทำอะไรฉันต่อจากนี้เหรอ ฉันได้ยินเสียงรถยนต์ดังมาจากหน้าบ้าน เอกหันมามองฉันบอกว่าเราต้องไปเดี๋ยวนี้ ฉันลังเลแต่ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ฉันวิ่งตามเขาลงบันไดที่ลั่นดังทุกขั้น กลิ่นคาวนั้นแรงขึ้นจนแทบอาเจียน เราวิ่งผ่านห้องครัวเห็นจานอาหารค้างอยู่ ข้าวเหนียวกับปลาย่างที่ต้นชอบกิน ฉันหยุดมองจานนั้นหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เอกดึงแขนฉันให้วิ่งต่อไปข้างนอก อากาศชื้นๆข้างนอกตีหน้าจนเหนียวเหนอะเสียงคลื่นทะเลดังกระหึ่มเหมือนเตือนภัย ฉันเห็นไฟหน้ารถสว่างจ้าจอดอยู่หน้าบ้าน เอกพาฉันซ่อนหลังต้นมะพร้าวข้างรั้ว ฉันหายใจหอบมองผ่านใบไม้ที่เปียกฝน พ่อของต้นลงจากรถถืออะไรบางอย่าง แม่ของต้นตามมามือถือไฟฉายส่องรอบๆ ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเหยื่อที่ถูกล่า เอกกระซิบว่าเราต้องไปที่ท่าเรือ ฉันถามว่าทำไมเขาบอกว่าเดี๋ยวรู้เอง เราคลานผ่านโคลนที่เย็นและลื่นไปข้างหน้า กลิ่นโคลนผสมน้ำเค็มตีจมูกจนแสบ ฉันรู้สึกถึงความกลัวที่กดทับอกหนัก พ่อแม่ของต้นเดินเข้าไปในบ้านแล้ว ฉันได้ยินเสียงตะโกนดังลั่นจากชั้นบน พวกเขาคงรู้แล้วว่าฉันหายไปแน่ เอกลากฉันไปต่อจนถึงท่าเรือเก่า เรือไม้ผูจอดอยู่ข้างน้ำที่ไหลเชี่ยว ฉันมองหน้าเขาถามว่าเราจะไปไหน ไปที่ที่ต้นซ่อนความลับสุดท้ายไว้ ฉันขึ้นเรือด้วยขาที่สั่นไม่หยุด ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวกระเจิงไปหมด เอกสตาร์ทเครื่องยนต์เสียงดังสนั่นหู ฉันนั่งมองน้ำดำที่สะท้อนแสงจันทร์ สมุดของต้นยังอยู่ในมือฉันแน่น ฉันเปิดอ่านต่อด้วยแสงสลัวจากโคม ผมซ่อนพินัยกรรมไว้ที่เกาะเล็กนอกชายฝั่ง พินัยกรรมเหรอนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่าง ฉันมองไปที่เอกเขาขับเรือเงียบๆ แต่สายตาเขาเหมือนซ่อนอะไรบางอย่าง ฉันเริ่มสงสัยว่าเขาพูดความจริงหรือเปล่า คลื่นซัดเรือแรงขึ้นจนตัวโยกไปมา ฉันรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาทุกที พ่อแม่ของต้นอาจตามมาทันก็ได้ หรือเอกนี่แหละคือคนที่ฉันต้องกลัว ฉันได้ยินเสียงเครื่องยนต์อีกชั้นลางๆ ไฟฉายสว่างวาบมาจากฝั่งที่เราจากมา มีคนตามเรามาแน่นอนฉันแน่ใจ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งตัว ฉันมองเอกถามว่าเขาจะพาฉันไปตายเหรอ เขาหัวเราะเบาๆบอกว่าใจเย็นก่อน แต่รอยยิ้มนั้นทำให้ฉันหนาวไปถึงกระดูก เรือแล่นต่อไปในความมืดที่หนาทึบ ฉันรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่การหนีธรรมดา ความลับของต้นกำลังพาฉันไปเจอบางอย่าง บางอย่างที่อาจฆ่าฉันได้เหมือนกัน ฉันกำกุญแจเก่าในกระเป๋าแน่นขึ้น นี่อาจเป็นทางรอดเดียวของฉันตอนนี้เรือของเอกแล่นฝ่าคลื่นที่ซัดแรงจนน่ากลัว น้ำเค็มกระเด็นใส่หน้าฉันเย็นยะเยือกเหมือนมือผี ฉันนั่งตัวสั่นมองแสงไฟฉายจากฝั่งไกลๆ กลิ่นน้ำทะเลผสมกลิ่นสนิมจากเรือตีจมูก สมุดของต้นเปียกฝนจนหน้ากระดาษยับ ฉันกำกุญแจเก่าแน่นจนเจ็บมือ เอกหันมามองฉันสายตาเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เราจะถึงเกาะในสิบนาทีคุณพร้อมไหม ฉันพยักหน้าแต่ใจเต้นแรงจนหายใจไม่ทั่ว เกาะเล็กนอกชายฝั่งปรากฏเป็นเงาดำตัดกับท้องฟ้า เสียงเครื่องยนต์เรือที่ตามมานั้นดังขึ้นเรื่อยๆ ฉันรู้สึกเหมือนหนูที่ติดอยู่ในกับดัก เอกชี้ไปที่โขดหินข้างหน้าบอกว่าให้เตรียมตัว เรือเข้าใกล้ฝั่งน้ำตื้นจนได้ยินหินขูดพื้น ฉันกระโดดลงน้ำรู้สึกเย็นซึมถึงกระดูก โคลนใต้เท้าเละๆดูดขาเหมือนจะกลืนฉัน เอกลากฉันขึ้นฝั่งหญ้าเปียกตีขาจนแสบ ฉันหันไปเห็นเรือลำที่สองตามมาไกล ไฟฉายสว่างวาบเห็นเงาคนยืนที่หัวเรือ นั่นพ่อผมเอง เอกพูดเสียงเรียบ หัวใจฉันหล่นวูบลงไปที่ท้องทันที พ่อของต้นตามมาถึงที่นี่ได้ยังไง ฉันวิ่งตามเอกเข้าไปในป่าบนเกาะ กิ่งไม้แห้งขูดแขนจนเจ็บเหมือนถูกกรีด กลิ่นใบไม้เน่าผสมกลิ่นดินชื้นลอยเต็มปอด ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าดังตามหลังมาไม่ไกล เอกหยุดที่กระท่อมไม้เก่าๆหลังเล็ก ประตูผุพังโยกไปมาเมื่อลมพัดแรง พินัยกรรมอยู่ที่นี่ เขาพูดแล้วชี้พื้น ฉันมองพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นหนา เอกคุกเข่าลงงัดไม้กระดานด้วยมีดพก ฉันเห็นกล่องเหล็กเล็กๆซ่อนอยู่ใต้พื้น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดออกมา เขาหยิบกล่องขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย ฉันถามว่านั่นคืออะไรเขาเงียบไม่ตอบ ฝีเท้าจากป่าดังใกล้เข้ามาทุกวินาที เอกเปิดกล่องเผยซองจดหมายสีเหลืองเก่า ฉันหยิบมาด้วยมือที่เปียกเหงื่อเย็นๆ ข้างในมีพินัยกรรมเขียนด้วยลายมือของต้น ทุกอย่างเป็นของนิดถ้าผมตายเขาเขียน ฉันอ่านต่อไปหัวใจแทบหยุดเต้นกระทันหัน พ่อแม่ผมฆ่าผมเพื่อยึดสมบัติทั้งหมด นี่คือหลักฐานที่ฉันรอคอยมาตลอด แต่แล้วประตูกระท่อมถูกเตะเปิดดังโครม พ่อของต้นยืนอยู่ตรงนั้นถือปืนสั้น หน้าเขาแดงก่ำด้วยความโกรธที่เดือดพล่าน นิดวางกระดาษนั้นลงเดี๋ยวนี้ เขาตะโกน ฉันตัวแข็งทื่อมองปากกระบอกปืนดำๆ เอกก้าวไปข้างหน้ายกมือขึ้นช้าๆ พ่ออย่าทำอะไรโง่ๆไปมากกว่านี้ พ่อของต้นหัวเราะเสียงดังจนหน้าขนลุก แกกล้าสอนพ่อเหรอไอ้ลูก ฉันมองหน้าเอกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อของต้นเล็งปืนมาที่ฉันแทนทันที นิดถ้าแกไม่วางฉันยิงแน่ เหงื่อไหลลงหลังฉันเย็นจนหนาวสั่น ฉันค่อยๆวางพินัยกรรมลงบนพื้นไม้ แต่เอกพุ่งเข้าใส่พ่อของเขากระทันหัน ทั้งคู่ล้มลงปืนหลุดจากมือกระเด็นไป ฉันรีบคว้าพินัยกรรมกลับมาด้วยมือสั่น เสียงต่อสู้ดังโครมครามในกระท่อมเล็กๆฉันวิ่งออกไปนอกกระท่อมทันที ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวเข้าตาเต็มไปหมด ฉันได้ยินเสียงปืนดังลั่นหนึ่งนัด หัวใจฉันหยุดเต้นชั่วขณะด้วยความกลัว ใครถูกยิงกันแน่เอกหรือพ่อเขา ฉันซ่อนตัวหลังต้นไม้มองกลับไปที่กระท่อม เงาคนเดินออกมามือเปื้อนเลือดแดงฉาน ฉันกลั้นหายใจมองผ่านใบไม้ที่สั่นไหว เป็นพ่อของต้นที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขามองรอบๆถือปืนแน่นในมือ นิดออกมาเดี๋ยวนี้อย่าทำให้มันแย่กว่านี้ ฉันรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้าลงกระทันหัน เอกนอนนิ่งอยู่ในกระท่อมแน่นอนแล้ว ฉันกำพินัยกรรมแน่นจนกระดาษยับยุยี่ ต้องหนีเดี๋ยวนี้ไม่มีทางเลือกอื่น ฉันวิ่งไปทางชายหาดที่คลื่นซัดดัง ทรายเปียกดูดเท้าจนวิ่งแทบไม่ไหว ฉันได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาไม่ห่าง พ่อของต้นตะโกนชื่อฉันดังลั่นเกาะ ฉันเห็นเรือของเอกจอดอยู่ข้างหน้า แต่กุญแจเรือยังอยู่ในกระเป๋าเขา ฉันหันกลับไปมองเห็นเขาใกล้เข้ามา ปืนในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์วาวับ ฉันรู้สึกถึงความตายที่จ่ออยู่ใกล้ แต่แล้วมีเงาอีกคนโผล่จากป่าทันใด แม่ของต้นยืนอยู่ตรงนั้นมองฉันนิ่ง เธอถือมีดยาวที่เปื้อนคราบแดงเข้ม ฉันกรีดร้องจนคอแหบแต่ไม่มีใครช่วย ทั้งสองเดินเข้ามาใกล้เหมือนนักล่า ฉันถอยหลังจนเท้าแตะน้ำทะเลเย็น พินัยกรรมในมือฉันเปียกน้ำเค็มแล้ว นี่อาจเป็นวินาทีสุดท้ายของฉันจริงๆ แต่ฉันได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากไกล ไฟฉายสว่างวาบจากเรือลำใหม่ใกล้ฝั่ง ใครกันที่มาที่นี่ตอนนี้เนี่ย หัวใจฉันเต้นแรงด้วยความหวังเล็กๆ หรือนี่คือจุดจบที่แท้จริงของฉันฉันยืนตัวสั่นน้ำทะเลเย็นซัดเท้าจนชา พ่อของต้นเล็งปืนมาที่ฉันด้วยตาแดงก่ำ แม่ของต้นก้าวช้าๆมีดในมือสะท้อนแสงจันทร์ กลิ่นคาวเลือดลอยผสมกลิ่นน้ำเค็มจนแสบจมูก ทรายเปียกดูดขาเหมือนจะกลืนฉันลงไป ฉันกำพินัยกรรมแน่นจนกระดาษยับในมือ เสียงเครื่องยนต์จากเรือลำใหม่ดังใกล้เข้ามา ไฟฉายสว่างวาบตัดผ่านความมืดของเกาะ พ่อของต้นหันไปมองเผลอวูบเดียวสั้นๆ ฉันฉวยโอกาสวิ่งไปทางโขดหินข้างหน้า ขาหนักอึ้งแต่ความกลัวผลักให้ฉันไปต่อ ฉันได้ยินเสียงปืนดังลั่นหนึ่งนัดข้างหลัง กระสุนเฉียดหัวฉันไปนิดเดียวจริงๆ ฉันล้มลงหลังหินหายใจหอบจนเจ็บปอด คลื่นซัดดังสนั่นเหมือนเชียร์ให้ฉันหนี พ่อของต้นตะโกนชื่อฉันด้วยความโกรธเดือด แม่ของต้นวิ่งตามมามีดยังอยู่ในมือ ฉันคลานผ่านโคลนเละๆไปทางป่าอีกครั้ง กลิ่นใบไม้เน่าตีหน้าจนแทบสำลักออกมา ฉันเห็นเรือลำใหม่จอดเทียบฝั่งแล้ว เงาคนสามคนกระโดดลงมาวิ่งเข้ามาในเกาะ ฉันซ่อนตัวหลังต้นไม้มองผ่านใบไม้เปียก พ่อของต้นหยุดเดินหันไปเผชิญหน้าเงาใหม่ แกเป็นใครกล้ามายุ่งเรื่องครอบครัวนี้เหรอ หนึ่งในเงาตอบด้วยเสียงที่คุ้นหู ผมชื่อต้นผมยังไม่ตายหรอกพ่อ หัวใจฉันหยุดเต้นทันทีที่ได้ยินชื่อนั้น ต้นเหลือเขายังมีชีวิตอยู่จริงๆฉันโผล่หน้าออกไปมองด้วยความงุนงง ผู้ชายที่ยืนอยู่มีหน้าเหมือนต้นทุกอย่าง แต่เขาดูผอมลงตาดำคล้ำเหมือนผี พ่อของต้นตัวแข็งถือปืนหล่นลงทราย แม่ของต้นกรีดร้องจนเสียงแตกพร่าไปหมด ต้นลูกยังไงก็ตายไปแล้วนี่ ต้นยิ้มเย็นชาเดินเข้าไปใกล้พ่อแม่เขา ผมรู้แผนของพ่อแม่ตั้งแต่แรกแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างไปชั่วขณะ นี่มันอะไรกันต้นปลอมตายเหรอเนี่ย เขาหันมามองฉันบอกว่าให้ออกมา ฉันเดินออกไปขาสั่นจนแทบยืนไม่อยู่ นิดผมขอโทษที่ต้องหลอกคุณด้วย ฉันมองหน้าเขาน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว คุณยังมีชีวิตแล้วทำไมทิ้งฉันไว้ ต้นบอกว่าเขาต้องหนีเพื่อปกป้องฉัน พ่อแม่ผมวางยาพิษผมจริงแต่ผมรู้ทัน เขาจับมือฉันมือเขาเย็นเหมือนศพ ผมเปลี่ยนยานั้นกับยานอนหลับธรรมดา พ่อของต้นตะโกนว่าเขาโกหกแน่นอน แต่ต้นชี้ไปที่คนสองคนข้างหลัง หมอที่ช่วยผมกับตำรวจที่รู้เรื่อง ฉันมองไปเห็นชายในชุดตำรวจยืนอยู่ อีกคนถือกระเป๋ายามองพ่อแม่ต้นนิ่ง ผมซ่อนตัวแล้วเขียนพินัยกรรมปลอมขึ้น ต้นบอกต่อว่าเขาต้องการล่อพ่อแม่มา ผมรู้ว่าพวกเขาจะตามฆ่าคุณแน่ ฉันรู้สึกทั้งโกรธทั้งโล่งในเวลาเดียวกัน พ่อของต้นพยายามคว้าปืนจากทรายขึ้นมา แต่ตำรวจวิ่งเข้าไปจับเขาไว้ก่อน แม่ของต้นโยนมีดทิ้งคุกเข่าร้องไห้ ต้นหันมามองฉันบอกว่าเขาทำเพื่อเรา พินัยกรรมจริงอยู่ในธนาคารที่กรุงเทพ ฉันอึ้งไปชั่วขณะนี้คือความจริงเหรอ ทุกอย่างเป็นของเราคืนมาแล้วนิด ฉันรู้สึกถึงลมทะเลที่พัดเย็นผ่านหน้า คลื่นยังซัดดังแต่เหมือนเบาลงแล้ว ตำรวจใส่กุญแจมือพ่อของต้นแน่นหนา แม่ของต้นนั่งกอดเขามองลูกชายเงียบ ฉันหันไปมองต้นถามว่าเขาจะอยู่ไหม เขายิ้มบอกว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน แต่ฉันเห็นรอยแผลเก่าที่คอเขา มันดูเหมือนรอยมีดที่ฝังลึกมาก ต้นคุณเจ็บหนักแค่ไหนตอนนี้มา เขาหัวเราะเบาๆบอกว่าไม่ต้องห่วง ผมแข็งแกร่งกว่าที่พ่อแม่คิดไว้เยอะ ฉันกอดเขาแน่นน้ำตาไหลไม่หยุด กลิ่นตัวเขายังเหมือนเดิมที่ฉันจำได้ แต่มีกลิ่นยาฉุนๆปนมาด้วยแปลกๆ ตำรวจพาพ่อแม่ของต้นไปที่เรือ หมอยื่นยาให้ต้นแล้วเดินตามไป ฉันยืนมองเกาะที่เงียบลงกระทันหัน ต้นจับมือฉันเดินไปที่เรือของเขา เราไปเอาชีวิตเราคืนกันเถอะนิด ฉันพยักหน้าหัวใจเต้นแรงด้วยความหวัง เรือแล่นออกจากเกาะทะเลสงบลงแล้ว ฉันมองกลับไปเห็นกระท่อมจางหายไป แต่แล้วฉันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างในกระเป๋า กุญแจเก่าที่ฉันเก็บมานั้นยังอยู่ มันไม่ใช่กุญแจเรือของเอกแน่นอน ต้นหันมามองฉันถามว่าฉันเป็นอะไร ฉันยิ้มบอกว่าไม่มีอะไรสำคัญแล้ว แต่ลึกๆฉันรู้ว่ามีบางอย่างยังไม่จบ ต้นกอดฉันแน่นแต่ตาเขาดูแปลกๆ หรือว่าความลับสุดท้ายยังไม่ถูกเปิดเผย ฉันมองน้ำทะเลดำมืดที่ไหลผ่านไป หัวใจเต้นแรงเหมือนรู้ว่ามีอะไรรออยู่ นี่อาจไม่ใช่จุดจบที่แท้จริงของเรา ความจริงสุดท้ายอาจเปลี่ยนทุกอย่างอีกครั้ง